Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้ข้อมูลของตู้ใหม่นะก็ได้ถูกปล่อยมาแล้วนะฮะ ทั้งตู้ตัวละครของ kokomi และตู้อาวุธด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตู้สองตู้นี้เนี่ย ตู้ไหนน่าเปิดแค่ไหนและในทัศนะของ
旅はいつか終わりを迎える。
lakoi เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
慌てる必要はない。
ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ และนี่เลยนะครับก็คือตู้ของซังโกโนมิยะ kokomi นะฮะ ตัว ห้า ดาว ตัว สี่ ดาวที่มาด้วยก็คือ Xingqiu ในที่สุดนะฮะก็มาแล้วนะฮะ เป่ยโถแล้วก็โรซาเลียนะครับ เป็นต้องบอกว่าเป็นตัวสี่ดาวที่ดูดีทุกตัวนะครับ ตัวสี่ดาวในตู้นี้เนี่ยสามารถปั้นและเล่นได้กับทีมบางทีมทุกตัวเลยโดยเฉพาะ Xingqiu นะ อย่างโรซาเลียกับเป่ยโถเนี่ยจะค่อนข้างเป็นตัวทางเลือกสำหรับบางทีมมากกว่า เช่นโรซาเลียเนี่ยจะสำหรับคนที่มียูล่านะครับ แล้วก็เป่ยโถเนี่ยอาจจะ เฉพาะทางจริงๆอ่ะแบบ ทีมพลุของ yoimiya หรือเอามาเล่นกับทาทาเกลียอะไรอย่างนี้ ถ้าเรียงตามลำดับเนี่ยผมคิดว่า Xingqiu เป็นอันดับหนึ่งโรซาเลียเป็นอันดับสองเพราะว่ามีทีมยูล่าอยู่ แล้วก็เป่ยโถเป็นอันดับสามนะครับผม Xingqiu เนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญมากเป็นตัวแปะน้ำสี่ดาวตัวเดียวในเกมตอนนี้ และหลายๆ ไอ ดี ที่ผมรีวิวไปเองเนี่ยก็ยังขาดอยู่เช่นกันนะเพราะฉะนั้น เป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับสำหรับ Xingqiu นะถ้าใครอยากจะเปิดตู้นี้ และถึงแม้ว่าใครก็ตามที่มี Xingqiu แล้วครับ การปลดกลุ่มดาว Xingqiu จะทำให้ Xingqiu ของคุณเก่งขึ้นมาก Xingqiu ปลดหกเนี่ยทำ damage โคตรแรงนะผมบอกเลยว่าแรงมากแรงแบบไม่ต้องแปะอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำอย่างยิ่งนะ และ kokomi เนี่ยก็เป็นตัว ห้า ดาวธาตุน้ำ อย่างที่ได้เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะมันอาจจะมีประเด็นเรื่องการปั้น artifact นิดหน่อยที่มันใช้ stat ที่ไม่เหมือนใครนะแต่ว่าข้อดีของ kokomi ก็คือมันเป็นตัว heal ที่แปะน้ำได้ ซึ่ง ในเกมนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีไม่ได้มีตัวที่สวมบทบาทนี้ได้ดีขนาดนั้น อย่างบาบาร่าอย่างเงี้ยไม่ได้แปะน้ำได้ดีเท่า kokomi แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น kokomi เนี่ย สำหรับคนที่ ไอ ดี ของคุณเนี่ยยังขาดตัวน้ำอยู่แบบอย่างเช่นมีแค่ Xingqiu ตัวเดียวเงี้ยไม่ได้มีโมนาหรือทาทาเกลีย ผมคิดว่า kokomi มีประโยชน์เพราะว่าการแปะน้ำเนี่ยแทบจะใช้ได้สำหรับทุกตี้เลย ตัว damage หลักธาตุไฟ ตัว damage หลักธาตุน้ำแข็งเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ต้องใช้ตัวน้ำหมดเลยนะแบบ ใครมี plan จะเปิด rerun ฮูเต๋าอย่างเงี้ยก็ต้องมี Xingqiu เตรียมไว้ ใครมี plan จะเปิดการยูอย่างเงี้ยตี้ที่ดีที่สุดของการยูช่วงนี้ก็เป็นตี้ที่เป็นธนูน้ำแข็งนะก็คือ combo กับตัวแปะน้ำแล้วก็เวนติให้เวนติพัดพัดลมแล้วก็การยู ไอ้ลงน้ำแข็งใส่หัวรัวๆแล้วก็แปะน้ำแข็งมอนตลอดเวลาประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นตัวธาตุน้ำมีประโยชน์มากนะครับ สำหรับ kokomi เนี่ยผมก็ได้เตรียม artifact ไว้แล้วนิดนึงผมคิดว่ามันน่าต้องใช้ธาตุไอ้น้ำกับตัวของ Healing Bonus นะครับผมก็จะให้ดูนิดนึงนะ เออ ก็ผมยังไม่แน่ใจว่าเซตไหนจะเป็นเซตที่ดีที่สุดนะ ผมยังเลยยังไม่ได้ตีบวกเต็มแบบบวกแปดบวกเก้าอะไรเงี้ย แต่คร่าวๆเนี่ยผมก็เตรียมเซตสองน้ำกับ Healing Bonus ไว้นะครับ ผมกะว่าจะบิวเป็นสายไฮบริดก็คือเป็นสายที่ heal ได้แรงพอสมควรแล้วก็ทำ damage ได้แรงด้วย แต่ว่าไม่ได้แรงสุดนะครับผม ถ้าแรงสุดเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นเซตสี่น้ำนะ สี่น้ำเนี่ยมันบวกไอเปอร์เซ็นต์ของ normal attack damage เลย น่าจะแรงกว่า แต่เซตนี้จะ heal แรงกว่านะครับ แล้วก็มันมีปาร์ตี้ที่ผมผมแบบได้ไอเดียไว้ก็คือ ตี้อายากะผมเนี่ย ตี้อายากะผมเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นอายากะ แล้วก็ตอนนี้เป็นโมนาใช่ไหม
満天の星は
แล้วก็คาซึฮะ
この手のひらの中にあります。
拙者を連れて行くのか？
แล้วก็เดียวนา ซึ่ง
やっぱり私がいなきゃダメだね。
ผมมีไอเดียว่าถ้าผมได้ kokomi มาเนี่ย ผมสามารถเปลี่ยนสล็อตเนี่ยที่เป็นโมนาเนี่ยเป็น kokomi ได้ใช่ไหม แล้วก็แน่นอนว่า damage ที่มาจากไอ้ burst โมนามันจะหายไป แต่ผมแค่อยากลองแหละ แล้วผมก็จะเปลี่ยนไอเดียวนาเนี่ยเป็นโรซาเลีย อย่างเงี้ย
うまくいくといいわね。
มันก็จะเป็นตี้ที่แบบโอเค ผมมีตัว heal กับตัวแปะน้ำเป็นตัวเดียวกัน แล้วผมเอาโรซาเลียมา buff crit rate ให้อายากะ แล้วเดี๋ยวผมจะอัด crit damage สักสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดูซิว่าเทียบกันอ่ะกับตี้ดั้งเดิมเนี่ย อันไหนจะแรงกว่ากันนะครับ ก็น่าสนใจดี อันนี้ก็คือตู้ตัวละครนะครับทุกคน ก็แนะนำสำหรับคนที่ขาดธาตุน้ำนะครับ แนะนำนะ แต่ใครที่มีตัวละครธาตุน้ำครบแล้วและ Xingqiu เต็มแล้วเนี่ยก็ข้ามก็ได้นะ kokomi ก็ไม่ได้ดูเป็นตัว damage หลักที่ ที่ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค และทีนี้ตู้ อาวุธ คือตู้อาวุธเนี่ยหลายคนเห็นดาบเจดแล้วว้าวนะ คือส่วนตัวตู้อาวุธเนี่ยผมแทบจะไม่ว้าวเลยนะ ผมคิดว่าตู้อาวุธเนี่ยค่อนข้าง จะบอกว่าอ่อนกว่าตู้ที่แล้วก็ว่าได้นะ เนื่องจากหนึ่งคือ kokomi เนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่ถูกออกแบบมาให้ ดี พี เอส เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเปิดอาวุธ ห้า ดาว แล้วอวยทุกอย่าง kokomi เต็มที่เนี่ย ก็แรงไม่เท่าอายากะ yoimiya raiden พวกนั้นอะแรงไม่เท่าอยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดชอบมากชอบความน่ารักของน้องเนี่ย ก็เปิดได้เลยจัดเต็มให้เลย แต่แค่ว่ามันก็จะไม่แรงเท่า แต่สิ่งที่ kokomi ได้ด้วยนอกจากตัวพวกนั้นที่ไม่ได้คือ มันฮิวเพื่อนได้ในเวลาเดียวกัน และมันจะถึกมากเพราะว่าเลือดเยอะจัดๆนะ แล้วอาวุธ ห้า ดาวเนี่ยมันก็เหมือนปกติแหละมันออกแบบมาสำหรับตัวละครอ่ะอาวุธ ห้า ดาวอันนี้เนี่ยก็บวก เอช พี เยอะมากและมันเหมือนจะมี Energy Recharge ด้วยนะครับ ความความไม่ดีก็คือว่าดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นอาวุธที่ใช้ได้แค่ kokomi ตัวเดียว เพราะว่าตัวสื่อเวทเนี่ยไม่มีตัวไหนที่ใช้แปลงเลือดเป็น damage ได้คุ้มเท่า kokomi แล้ว แล้วถ้าบอกว่าจะเอาอาวุธนี้ไปเพิ่ม heal ก็ใช้อาวุธอื่นก็ได้นะครับ ถ้าจะเป็น support ไม่คือถ้าเล่น support เนี่ย support kokomi หรือ support ใดๆเนี่ยก็ยิ่งไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนี้เข้าไปใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอาวุธ ห้า ดาวที่ค่อนข้าง tier ต่ำมากสำหรับผมนะ ส่วนดาบเจดเนี่ย ดาบเจดเนี่ยก็เป็นดาบที่หลายคนชอบเพราะว่ามันได้ crit rate เยอะมาก แล้วก็ไอตัวไอ option มันอ่ะมันก็ได้ attack ด้วยนะครับ แต่ทีนี้ประเด็นของดาบเจดคือ มันยังไม่มีตัวละครที่ใช้ดาบ Jade แล้วแบบมันเป็นดาบที่ดีที่สุดในสล็อตอะ ถ้าเรามาดูตัว ห้า ดาวนะครับที่ใช้ดาบนะอย่างตัวอย่างชัดๆ คืออายากะ อายากะเนี่ยมีดาบประจำตัวอยู่แล้วคือ Mistsplitter ใช้อันนั้นแรงกว่าแน่นอนนะ เพราะ Mistsplitter เนี่ยได้ crit damage อายากะมี crit rate อยู่แล้วจากไอ artifact น้ำแข็ง และ Mistsplitter เนี่ยมี op ที่ไม่ใช่ op ดิมีแบบ passive อะที่บวกเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุนะครับ ซึ่งดีกว่าบวก attack นั่นเอง เพราะฉะนั้นอายากะเนี่ย Mistsplitter เนี่ยก็ test กันมาแล้วว่าแรงกว่าดาบ Jade ถูกไหม ดาบ Jade เนี่ย ใช้กับใครได้อีกก็
刀は技を支え、
แทบไม่มีแล้วนะตัว
匠は宝を有す。
ห้า ดาวที่ใช้ดาบอีกก็มีอาเบโดกับเคอร์ชิง อย่างอาเบโดเนี่ยโอเคใช้ crit rate คุ้มมาก แต่ว่าใช้ attack ไม่คุ้มเลย เพราะว่าอาเบโดมัน ตาม defense อะยกเว้น ยกเว้นเล่นอาเบโดสาย burst ซึ่งก็ คือใครอยากเล่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่มีปัญหา แต่สำหรับผมเองก็ไม่เล่นเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแบบ มันได้ skill เดียวแต่ skill หนึ่งมันไม่ได้เลยเลยอะสำหรับผมมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มเนี่ยคือเคอร์ชิงครับ เคอร์ชิงเนี่ยใช้ดาบ Jade ค่อนข้างคุ้มมาก เพราะว่า มันไปอัด crit damage ได้แบบเต็มที่สุดๆ เพราะมันจะมี crit rate จากดาบ Jade กับไอ้ passive มันอะ แบบเข้าเฉียด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ แต่ปัญหาของผมสำหรับเคอร์ชิงคือมันไม่ใช่ตัวที่แบบทำ damage ได้รุนแรงขนาดที่ว่าจะไปเปิด ห้า ดาวให้มัน แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับใครที่อวยน้องเคอร์ชิงและอยากจะดันเคอร์ชิงให้สุดเนี่ย ผมก็แนะนำว่าดาบ Jade เป็นดาบที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะ
ふむふむ。
เอ๊ะแต่ว่าถ้าคนที่มี Mistsplitter คือดาบอายากะเนี่ย ผมว่า Mistsplitter ก็ดันได้มากกว่านะ เพราะ Mistsplitter เป็น off crit damage แล้วอย่างที่บอกคือมันบวก Elemental Damage คือ damage ธาตุนะครับ
刀は技を支え、
เพราะฉะนั้นแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยไม่มีไม่มีแล้วนะที่เป็น
匠は宝を有す。
ห้า ดาว ทีนี้ สี่ ดาวมีตัวอะไรบ้าง มีเบนเน็ตกับ เออ Xingqiu เออจะนับเคยะด้วยไหม <laughs> เคยะก็ได้นะ เออคือดาบ Jade เนี่ยมันข้อดีคือมันใช้กับใครก็ได้นะ แต่ข้อเสียคือมันก็ไม่สุดสักตัวนี่แหละ เพราะฉะนั้นมันเป็นดาบสำหรับสายรวยที่แบบเฮ้ยอยากจะสะสมอาวุธ ห้า ดาวอะไรเงี้ย ผมว่าเปิดติด ไอ ดี ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรสำหรับสายรวยแบบเติมเยอะอยู่แล้ว อย่าง Xingqiu เนี่ย อย่างผมเองเนี่ยผมก็มีความใฝ่ฝันเนี่ยจะเอาดาบ ห้า ดาวใส่ให้ Xingqiu เหมือนกันนะ เพราะว่าโอ้โหตอนนี้ขนาดใส่ดาบ Sacrificial Sword ที่บวก Energy Recharge อย่างเดียว มันยังแรงมากนะครับ ถ้าใส่ดาบ crit rate อัด crit damage ให้ มันจะแรงขนาดไหนถูกไหม คือถ้าถ้าผมได้ดาบ Jade มา อันนี้ผมสมมุตินะ แต่ผมไม่เปิดนะ ถ้าผมได้มาเนี่ย ตัวที่ผมจะเอามาใส่คือตัวนี้นะ <laughs> ผมจะลองปั้นแบบเอา Energy Recharge ลงมาอีก แล้วเอาลองใส่ดาบ Jade ดูว่าผมจะรีพลังงานทันไหม แต่ผมเดาว่าไม่ทันนะ เพราะตอนนี้เนี่ยผมเล่น Energy Recharge หนึ่งร้อยแปดสิบ กับดาบ Sacrificial เนี่ย มันรีพอดีเป๊ะเลยนะ แบบถ้าขาดอีกนิดนึงคือมันไม่ได้ละ ulti up time ไม่ดีละ แล้วก็เบนเน็ตก็เอาจริงเบนเน็ตไปใช้ Skyward ยังจะดีกว่าอีก คือดาบ Jade มัน ไม่ได้ base attack เยอะขนาดที่ใช้กับเบนเน็ตแล้วคุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ดาบที่คุ้มที่สุดอยู่ดีนะ ที่ไล่มาเนี่ยจะให้จะให้ทุกคนเห็นว่า ถ้าอยากจะเปิดดาบเจนเนี่ยผมไม่อยากให้เปิด เพราะว่า
手に景色を
มันคือดาบ
したが。
ที่ดีที่สุด เพราะว่ามันไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าข้อดีคือมันใช้ได้กับหลายตัวละคร ซึ่งถ้าในอนาคตมีตัว ห้า ดาวดาบเล็กออกมาเนี่ย ก็มีโอกาสที่ดาบเจดจะเป็นหนึ่งในดาบประมาณดาบ top three ของตัวละครตัวนั้นนะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรสำหรับคนที่อยากได้ อวย kokomi ก็ได้ดาบเจดมาเก็บไว้ใน ไอ ดี ก็พอได้เหมือนกัน แต่สำหรับผมเนี่ยตู้นี้เนี่ยผมก็จะเปิดแค่ตัวละคร เอา kokomi มาลองเล่นรีวิว แล้วก็ลองจัดตี้ที่บอกดู ส่วนตู้อาวุธเนี่ยก็คือผมเองก็จะผ่านนะครับสำหรับ รอบนี้นะครับ ก่อนจากกันไปเนี่ยขอแจ้งล่วงหน้านิดนึงนะ วันอังคารช่วง ห้าโมงนะครับ เป็นช่วงที่ตู้ใหม่ออกครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มาเปิดตู้ kokomi แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือเนี่ย
次はどこに行くんだ？
เราจะมีการรีวิว ไอ ดีไลฟ์ด้วย
リーユへの名所を巡りたいなら、
สักหนึ่งไอดีนะ เป็นการ
いい案がいくつかあるぞ。
ทดสอบนั่นเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลือกจากคนที่มาดูนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับไลฟ์ lakoi Play ในวันอังคาร ห้าโมงเย็นนะครับผมเข้ามาดูกันได้นะ สุดท้ายเนี่ยพูดถึงอาวุธ สี่ ดาวนิดนึง อาวุธ สี่ ดาวตู้นี้เนี่ยก็ไม่ได้ดีมากไปกว่าตู้ที่แล้วนะ คือค่อนข้างห่วยเหมือนกันนะ มีดีแค่ สอง ชิ้นคือไอ้ Stinglet กับไอ้ Dragon Bane อันนี้นะ ก็คือหอกกับธนูนั่นเอง ธนูเนี่ยเอาไปใส่กับตัวสาย skill ได้หมดเลยนะ ดีที่สุดแล้วนะ ใส่ฟิชเชลใส่เวนติโคตรแรงนะ ส่วนหอกเนี่ยให้เซียงหลิงก็แรงมากๆเช่นกันนะ แต่ถ้าใส่หอกนี้เนี่ยก็จะขาด Energy Recharge ไป ก็ต้องชั่งน้ำหนักดีๆนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยค่อนข้างห่วยมากๆนะ The Fruit นี่แบบแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลย Favonius Codex นี่ก็ <laughs> หนักเหมือนกัน และไอ้ดาบใหญ่นี่ยิ่งหนักเลยนะ ดาบใหญ่ Energy Recharge นี่หาดีกว่านี้ได้เยอะอย่างเช่น Sacrificial Great Sword เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็สี่ดาวก็ไม่ค่อยน่าสนใจ ห้า ดาวก็เฉยๆมากเลยสำหรับผมนะ ในตู้อาวุธตู้นี้นะครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของ lakoi กับตู้ตัวละครและตู้อาวุธถัดไปนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มาดูคลิปนี้เนี่ยคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะฮะ คนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยจะได้ฟัง lakoi แล้วก็อ่าน <laughs> อ่านคอมเมนต์ของทุกคนด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมก่อนจากกันไปฝากกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe ช่อง lakoi dota ทู ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ lakoi Play ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย